มด
ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยครับเออรู้จัก
สัมภาษณ์อะไรพี่
อ่ารู้จักเภสัชไหมครับ
รู้จักครับ
อ่าวิชาชีพนี้เป็นยังไงครับคิดว่าอ่าวิชาชีพนี้มีผลยังไงต่อสังคมครับ คือมีบทบาทยังไงสำคัญต่อสังคม
อ๋อก็
เออ
ยังไงล่ะผมพูดไม่ถูกเหมือนกัน
เออไม่เป็นไรเอาตามที่เราเข้าใจเอาตามที่เราคิดว่าเราคิดว่าเฉยๆเออมันสำคัญยังไงต่อสังคมเราบ้านเรานี่แหละสังคมเมืองไทยเรานี่แหละครับ
<coughs> คิดว่าก็คือ ทำ
ทำประโยชน์อะไรบ้างเอางี้ก่อน
ทำประโยชน์
เออมีประโยชน์อะไรต่อสังคมบ้างมีมีอาชีพนี้เนี่ยมีประโยชน์อะไรต่อสังคม
อ๋อทำทำให้การเข้าใจการใช้ยามันถูกต้องมากขึ้นนะครับ
อืมครับ
ก็ก็คือมีคำแนะนำให้ประชาชนทั่วไป ได้ใช้ยาถูกต้องถูกถูกลักษณะตาม โรค อย่างเงี้ยครับประมาณนี้
อืมประมาณนี้ในฐานะที่เราเป็นประชาชนคนหนึ่งเราอยากให้ เภสัชกรที่ดีในความรู้สึกของเราเนี่ยอยากให้เป็นแบบไหนเราอยากได้เภสัชกรดีๆเนี่ยเราอยากได้แบบไหนครับ เราอยาก
ก็คือ แนะนำแล้วก็ ยิ้ม แย้มแจ่มใส
ยิ้มอัธยาศัยดีนะครับอ๋อ
ใช่ครับใช่ครับเหมือนพี่ป๋องครับ
<laughs> เออ
<laughs> ตัวหลัก
เออแล้วก็ เราคิดว่าต่อไปอาชีพนี้เนี่ยคือควรจะมีต่อหรือว่าอย่ามีเลย
มีต่อเลยครับสำคัญ
โอเคขอบ <laughs> ขอบคุณมากครับสุดหล่อครับ
จำเป็นครับ